สวัสดีค่ะ บ้านกิ๊ฟซ่าชิสุนะคะ วันนี้เราเอาน้องชิสุแท้เพศผู้เกรดสวยเกรดหล่อนะคะ เอา นี่นะคะ น้องคนนี้เป็นชิสุแท้เกรดสวยเพศผู้นะคะ หน้าเหมือนหมีมากนะทุกคนดูดินี่นะคะ หลังค่ะ จะเป็นโทนขาวเยอะนะคะ ใครชอบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะที่ @kibzaa นะคะ แก๊งนี้ก็จะมี 3 พี่น้องนะคะ หล่อๆทุกตัวเลย นี่คนนี้จะแบบแนวขี้อ้อนนะคะ ละมุนละม่อมมากทุกคนนี่ดิดูดิน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ชอบแบบนี้ หรือชอบดื้อแบบนี้หรือชอบแบบนู้น ติดต่อกันเข้ามานะคะ @kibzaa น้องอยู่กรุงเทพมหานครจตุโชติซอย 6 ไม่มีสาขานะคะ ดั้งเบนเบนไหนไหนกินอะไรกินกางเกงแม่ละมามามาโชว์มาโชว์นี่นะคะ ดูดิหล่อมากแล้วหล่อทั้ง3คนพี่น้องเลย มานี่ลูกมา เดี๋ยวน้อยใจนะยกไม่หมด นี่นะคะ ชอบแบบนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย บ๊ายบายค่ะ อ้าว โชว์อีกหนึ่งรอบอ้าวไปเร็ว